ดีค่ะช่วงนี้ติดตามข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาเวลา17นาฬิกา17นาทีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดบรวรน,นิเวศวิหารทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาสากลของชาวพุทธนิกายทั่วโลกเป็นวันหยุดราชการในหลายประเทศและวันสำคัญของโลกตามมติเอกชนของที่ประชุมสมัชชาสหาประชาชาติครั้งที่54ลงวันที่13ธันวาคมพุทธศักราช2542 วันวิสาขบ,บูชาเป็นวันคล้ายวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนาสามเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธเจ้าและจุดเริ่มต้นของศาสนาพุทธซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นเมื่อ2,500กว่าปีก่อนณดินแดนที่เรียกว่าชมพูทวีปในสมัยพุทธกาล โดยเหตุการณ์แรกเมื่อ80ปีก่อนพุทธศักราชเป็นวันประสูติของเจ้าชายสิทธ,ธัาตถะณใต้ร่มสาพรพฤกษ์ในพระราชะยานลุมพินีวันอยู่ในเขตประเทศเนปาลในปัจจุบัน และเหตุการณ์ต่อมาเมื่อ45ปีก่อนพุทธศักราชเป็นวันที่เจ้าชายสิทธัตถะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณใาตาร้ร่มโพพลึกริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราตำบนอุรุเวลาเสนานิคมอยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบัน และเหตุการณ์สุดท้ายเมื่อหนึ่งปีก่อนพุทธศักราชเป็นวันเสด็จดับขันทัปรินิพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณใาตา้ร่มสารลับรึกในสารวโนทยานพระราชอุทยานของเจ้ามัละเมืองกุสินาราอยู่ในเขตประเทศอินเดียในปัจจุบัน โดยเหตุการณ์ทั้งหมดล้วนเกิดตรงกับวันเพ็ญเดือนหกหรือเดือนวิสาขานี้ทั้งสิน้นชาวพุทธจึงนับถือว่าวันเพ็ญเดือนหกนี้เป็นวันที่รวมวันคล้ายวันเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญของพระพุทธเจ้าไว้มากที่สุดและได้นิยมประกอบพิธีบำเพ็ญบุญกุศลและประกอบพิธีพุทธบูชาต่างๆเพื่อเป็นการถวายสักการะรำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบมาจนปัจจุบัน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชฯสยมมกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชา เวลา18นาฬิกา5นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในโอกาสนี้พระเจ้าวรวง์เธอพระองค์เจ้าศรีรัฐพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชิราชสยามกุฎราชกุมารโดยเสด็จด้วย ในการนี้ส่งจุดทูปเทียนถวายนมัสการพระพุทธมหามาณีรัตนปฏิมากรแล้วส่งพระดำเนินออกหน้าพระอุโบสถส่งจุดทูปเทียนบูชาสรรเสริญคุณพระรัตนไตรัยครั้นแล้วเสด็จพระราชะดำเนินประทักษิณพระอุโบสถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าทุนละอ,องพระบาทฝ่ายหน้าฝ่ายในแล้วเสด็จขึ้นพระอุโบสถส่งจุดทูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระราชาคณะถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบแล้วพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาทรงประเคนจะตุกปัจใจเทยธรรมพระราชาคณะถวายอดิเรกพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในวันวิสาขบูชานี้โดยปกติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นประธานในการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลและบางครั้งทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศเสดพระราชดำเนินแทน นอกจากนี้ในบางปีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงประกอบพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชาและทรงเวียนเทียนรอบพุทธศาสนาสถานเป็นการส่วนพระองค์ตามพระอารามหลวงหรือวัดราชอื่นๆบ้างตามพระราชอัธยาศัยซึ่งการพระราชพิธีนี้เป็นการแสดงออกถึงพระราชศรัทธาอันแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนาขององค์พระมหากษัตริย์ไทยผู้ทรงเป็นเอกอักรพุทธศาสนุปรรมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขาบูชาประจำปี2552เวลา16นาฬิกา55นาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง ทรงเปิดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขาบูชาประจำปี2552ซึ่งสำนักพระพุทธศาสนาร่วมกับกรมการศาสนาจัดขึ้นระหว่างวันที่2ถึง8พฤษภาคม2552ในทุกวัดทั่วประเทศโดยมีศูนย์กลางอยู่ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง และปีนี้จัดงานพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการนี้ได้พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพันยะผู้ชนะการแข่งขันบรรยายธรรมผู้ชนะการประกวดบทร้อยแก้วร้อยกรอง สำหรับกิจกรรมภายในงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาปีนี้ประกอบด้วยการเทศมหาชาติการเวียนเทียนเป็นพุทธบูชารวมถึงงานออกร้านจากองค์กรเครือข่ายทางพุทธศาสนากว่า100ร้าน จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีส่งพระดำเนินไปถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากพระบรมมหาราชวังพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินดามาสประธานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าเวลา15นาฬิกา50นาทีพระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชทธินดามาส เสด็จออกณพระตำหนักวังสวนกุหลาบป,ประธานพระวโรกาศให้นางสายสมวงสาสุลักษ์ประธานมูลนิธิร่วมน้ำใจต้านภายเอสนำผู้แทนบริษัทนิวซิตี้กรุงเทพจำกัดมหาชนและผู้แทนบริษัทบุญวัฒนาโชคจำกัดเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการออกร้านในงานเพื่อไทยพ้นภยัยพึ่งใจเพื่อนพึ่งพาและสวนอําพรเกษตรแฟร์ประจํปี2551 เพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาติไทย นางดาลัตพิทักษ์สิทธิประธานฝ่ายจัดหาทุนสมาคม YWCA กรุงเทพฯนำคณะภริยาเอกอัครราชทูตภริยาอุปทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยซึ่งเป็นคณะกรรมการจัดงานแบงคอก YWCA International a z a a r 2 0 0 8และคณะกรรมการอำนวยการสมาคม YWCA กรุงเทพเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพาย,ยามยากสภากาชาติไทย ในโอกาสนี้ประธานโลกที่ระลึกแก่ภริยาเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยและของที่ระลึกแก่คณะภริยาเอกอัครราชทูตภริรยาอุปทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยในเคียวจิโคมาชิเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยเฝ้าในโอกาสเข้ารับหน้าที่การนี้นางโทโมโกโคมาชิพริยาร่วมเข้าเฝ้าด้วย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชระกิติยาภาทรงเททองหล่อพระรัศมีพระพุทธสยญาติหินอ่อนขาวปางปรินิพานวัดป่าภูก้อนและทรงเวียนเทียนเนื่องในวันวิสาขาบูชาณนวัดโพธิสมพรจังหวัดอุดรธานี เวลา10นาฬิกา40นาทีพระเจ้าหลานเธอพ,พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาสเสด็จไปยังวัดป่าภูก้อนบ้านนาคําตําบลบ้านก้ององเภอนายูนจัังหวดอนทานีทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระรัศมีซึ่งประดิษฐานอยู่บนยอดพระเศียรขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระพุทธสายญาติหินอ่อนขาวปางปารินิพ,พานซึ่งผู้มีจิตศรัทธาและทางวัดพร้อมใจกันจะสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ8 4พรรษาในปีพุทธศักราช2554เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ทางพุทธศิลป์แห่งสมัยรัชกาลที่9พระพุทธรูปดังกล่าวทำด้วยหินอ่อนขาวจากเมืองคาราาประเทศอิตาลีมีความยาว20เมตรโดยใช้หินอ่อนจำนวน42ก้อนนำมาแกะสลักและเรียงซ้อนกันเป็น3ชั้นซึ่งขณะนี้การแกะสลักองค์พระเสร็จสมบูรณ์แล้ว และกำลังก่อสร้างฐานองค์พระพร้อมพระวิหารและศาลารายรอบอีกห้าหลังซึ่งจะแล้วเสร็จในกลางปี2553โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรผลงานพุทธศิลป์การตกแต่งพระวิหารที่จะให้เป็นศูนย์รวมใจของธรรมะที่พระพุทธองค์นำพาไปสู่ความสิ้นสุขแห่งทุกข์อาทิประตูทางเข้าวิหารภาพเทพทวารบาลเทพแผงน้ำเทพแผงไฟเทพแผงลมและเทพแผงดิน และบัวผนังอิติปิโสคำสวดพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณตลอดจนภาพทศชาติและพุทธประวัติ วัดปากผูก้อนตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่านายุงและป่าน้ำโสมจังหวัดอุดรธานีได้จัดตั้งเป็นพุทธอุทยานมหารุกคปาริชาติภูก้อนเนื้อที่1,000ไร่ได้รับพระราชทานวิสุงคามาสีมาเมื่อวันที่7มิถุนายน2532และเป็นวัดอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ดีเด่นประจำจังหวัดประจำปี2544ประเภทดูแลรักษาป่าไม้ดั้งเดิมตั้งแต่501ไร่ขึ้น ป,ปัจจุบันมีพระครูจิตตภาวนายานเป็นเจ้าอาวาสจากนั้นเวลา16.18นาฬิกา18นาทีเสด็จไปยังวัดโพธิสมพรพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีทรงเป็นประธานเวียนเทียนนื่องในวันวิสาขาบูชาการนี้ประทับยืนที่หน้าพระบรมาธาตุธรรมเจดีทรงนำสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรยัยจากนั้นทรงเวียนเทียนรอบพระบรมาธาตุธรรมเจดีจนครบสามรอบ วัดโพธิสมพรสร้างในสมัยรัตนโกสินทร์ปลายรัชกาลที่5โดยมหาอมาตยตรีพระยาศรีสุริยราชวรานุวัตรสมุหเทศาพิบาลมณฑนอุดรและราษฎรในหมู่บ้านหมักแข้งซึ่งชาวบ้านนิยมเรียกว่าวัดใหม่ต่อมาพระเจ้าวราวงศเธอกรมหลวงชิน,นวรสิริวัดสมเด็จพระสังฆราชเจ้าวัดราชบพิษถิตมหาศีมารามได้ประทานนามว่าวัดโพธิสมพรให้เป็นอนุสร์แก่พระยาศรีสุริ สุริยราชวรานุวัตรผู้สร้างวัดนี้ปัจจุบันมีพระอุดมยานโมลีเป็นเจ้าอาวาส